เอาแล้วเอาแล้ว
ขอ ขอคุยด้วยหน่อย ขอคุยโอ้ยเขาไม่อยากคุยกับเราอะ
<laughs> เออ เอาแล้ว
เสียใจจัง
ใครสัญญาว่าถ้าได้แสนหนึ่งจะเต้นหน้าเวที
ค่ะ เขาไม่อยากคุยกับเราอะ
ใครนะ ใครนะ
น้อยใจจัง
น้อยใจจัง
คุยกับคนอื่นดีกว่า พี่ก้อยค่ะ
นั่นไงก้อย
พูดพูดด้วยนะ พูดแล้วว่า ต้องทำให้ได้
เฮ้ยทำไมมันรู้อ่ะต้นข้าวมันรู้อ่ะ
ถ้า จุดจุดจุด
ตาย
จะมาเต้นหน้าเวที
เออ
เอาให้พูดเอง เร็วๆพี่ก้อยมาเร็ว เร็วโห
ไอ้ก้อย ก้อยสวยๆแล้วก้อย
มามา งอนแล้วนะ พี่ก้อยบอกว่าอะไรคะ
ก้อยอยู่ไหน
ถ้าได้หกหลักจะสองเพลง จะอะไรสองเพลง
จะสองเพลง จะอะไรสองเพลงของเธอ
จะร้องเพลงเหรอ
จะอะไรสองเพลง
พี่ก้อยบอกว่าอ่ะไม่งั้นหนูพูดเอง
ก้อย
พี่ก้อยบอกว่าถ้าถึงหกหลัก ในกลุ่มอ่าอะไรนะคะ safe zone บ้าน safe zone
สวย
พี่ก้อยจะเต้นรอบเวที
เฮ้ยเต้นรอบไปนี้เหรอ
พี่ก้อยจะวิ่งสามรอบ แล้วเข้าท้าทายปู่ย่าหนูมาก
มึงท้าทายระบบว่ะก้อย
แล้วแม่ พ่อแม่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่า
มันถึงหกหลักค่ะ ทีเนี้ยคนที่สัญญาเอาไว้อะก็ต้องทำให้ได้ ข่าวมันมาถึงหนูนะคะพี่ก้อย
<laughs>
พี่ดาวด้วย
เออ
ข่าวมันมาถึงหนู เพราะฉะนั้นหนูรู้เรื่องแล้ว
ข่าวมันมาถึงหนู
พี่ก้อยกับพี่ดาวต้องทำให้หนูเห็นว่า วิ่งรอบเวที ตอนหนูร้องเพลงต้องเห็นนะ ถ้าไม่เห็นนะ
เออ
เจอกัน ขออนุญาตขอบคุณอย่างเป็นทางการนะคะ ขอบคุณกลุ่มบ้าน safe zone ขอบคุณกลุ่มกลุ่มหลังบ้านหนูเองนะคะ เสียงปรบมือหน่อยจ้า
สุดเซสุดเซ
บ้าน safe zone จ้า
ขอบคุณพี่โก้นะ
แล้วก็ต่อไป
จัดหนักเหลือเกินพี่โก้อ่ะ
อุ้ยแป๊บนึงนะคะ
พี่โก้
โดนหน้าหนู
ตกลงตกลงก้อยจะเต้นหรือไม่เต้นเนี่ยก้อย
แล้วก็ ขอโทษค่ะ แล้วก็กลุ่มต่อไปนะคะ กลุ่ม เอฟ ซี พลังเงียบจ้า
โหมาลัยแบบ
เสียงปรบมือดังๆเลยจ้า
ล้นทะลักมากแทบไม่เห็นตัวน้องแล้ว
โหดูแลกันมาตั้งแต่เริ่มเลยแม่ป๊อกนะคะ
ปิด ปิดไปหมดเลยดูดิ
แล้วก็มีอากงอาม่าใช่ไหมทุกคนเลยนะคะทุกคนเลย
ดู มาลัยมหาโหด
วันนี้ยังรักกันอยู่
มาลัยมหาโหดเลย
ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ แล้วก็กลุ่มด้อมของเฮียหมูเสียงปรบมือด้วยจ้า
คุณพระ
อยู่ตรงนู้น หรอหรอ <laughs> เยอะมากเลย แล้วก็ทุกกลุ่มทุกกำลังใจเลยนะคะ เฮ้ยวันนี้พี่ณเดชน์มาด้วยนะคะ ใครเจอพี่ณเดชน์มั่ง
นั่นเด่นไหนอ่ะ
ไหน ใครเจอพี่ณเดชน์ยกมือหน่อย พี่ณเดชน์หนูอยู่ไหนเนี่ยแอดแอดเจี๊ยบจ๋า
ฉันจะรอดูไอ้ก้อยเต้น
พ่อพ่อแม่แม่ หนูกระซิบนะคะ
จะได้เห็นไหมเนี่ย
กระซิบกดติดตาม